สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ตัวนี้เป็น Slip On Comfy นะครับ จะเป็นตัวพิเศษนะ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้พื้นจะหนานิดนึงนะครับ ป้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ ป้ายจะเรียบนะไม่เหมือนตัวธรรมดานะครับ เป็นสีครีมนะครับ ลายตารางนะครับ ลายตารางดำนะครับ อ่าทรงแบบนี้เลยนะครับ พื้นจะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นจะเบามากนะครับ ตัวนี้ ป้าย สองพันหกร้อย บาทนะครับ จะมาพร้อมกับโลโก้ Comfy นะครับ เป็นตัวเป็นรูปเมฆนะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ พื้นจะเป็นรูๆนะครับ ใส่สบายแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นโฟมข้างในนะครับ จะนิ่มแล้วก็เบามากตัวนี้ มี สามสิบหกถึงสี่สิบหก นะครับ ก็เบอร์สี่ถึงเบอร์สิบสองนะครับ สามสิบ เซนนะครับ เบามากนะครับ เบามากเลย ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ